ตกลงบาทเราเนี่ยแข็งหรือว่าดอลลาร์อ่อนกันแน่
อยากจะเรียกให้ว่าเป็นภาวะที่ดอลลาร์อ่อน
อ่า
มากกว่าที่จะเป็นบาทแข็งนะคะ เพราะว่าถ้าเราจำกันได้ก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะก็แข็งค่าไปถึงระดับ หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งเป็นระดับที่เยอะมากๆ ก็หมายความว่าต้องมีเงินทุนเนี่ยไหลเข้าไปในสหรัฐเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าคนเนี่ย sell ดอลลาร์ขายดอลลาร์ไม่ถือดอลลาร์แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยคนมองว่าตอนนี้ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะอ่อน
อืม
เพราะว่าเรื่องของตัวเศรษฐกิจสหรัฐเป็นสำคัญเลยนะคะทั้งเรื่องของตัวความกังวลจากภาษีทรัมป์ที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจแย่
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยขึ้นภาษีนำเข้าไป คนที่ต้องรับภาระเนี่ยก็คือเป็นผู้บริโภคของสหรัฐอยู่ดีนะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของตัวการที่เฟดก็ยังไม่ได้ลดดอกเบี้ยด้วยนะคะ มีความกังวลเรื่องหนี้สาธารณะของทางฝั่งสหรัฐที่เยอะด้วย ก็เลยทำให้เงินเนี่ยไหลออกจากดอลลาร์นะคะ
อืม
จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนจะมีการ
อืม
overbought ไปด้วยทางฝั่งของดอลลาร์นะคะ ก็เลยทำให้ในเรื่องของตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงมาค่ะ